ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังนะครับที่มีชื่อว่า Cromwell B นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าพูดโดยที่ไม่ใช้รอเรือก็จะเป็น Cromwell B นะครับก็ตัวนี้เป็น Premium Medium Tank Tier หกของประเทศสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีเป็นอีเวนต์ของนี่ด้วยนะครับเป็น Cromwell มีอยู่ทุกที่เข้าไปเลย อ่านี่นี่คือชื่ออีเวนต์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามากดดูในการแจ้งเตือนตรง ของจดหมายนะครับก็จะเป็น Rush Hound Event นะครับ Cromwell's Attack นะครับก็ตัวนี้เราก็สามารถรับ Cromwell ได้ฟรีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับ จะมาอธิบายอีเวนต์กันง่ายๆเลยละกันนะครับก็อีเวนต์ตัวนี้นะครับจะง่ายมากๆเลยนะครับและทุกคนสามารถได้นะครับ นะก็รางวัลก็จะมีอ่ะผมจะพูดถึงว่าวิธีการหาก่อนนะว่าหายังไงนะครับก็อย่างแรกนะครับเขาให้เราทำการ อ่าเราจะต้องหา ตัวมาอย่างหนึ่งนะครับมันก็คืออ่าอันนี้สิ่งที่เราต้องหาก็คือหมุดนะครับเป็นพินนะครับซึ่งเราจะได้รับสองอันนะครับทุกๆครั้งที่เราได้ทำการเล่นชนะคูณสองถึงคูณห้านะครับก็พูดง่ายๆคือชนะจากตานั่นแหละครับเหมือนว่าถ้าเล่นมาแล้วก็ชนะก็จะได้สองหมุดนะครับแต่เฉพาะรถถังที่มีคูณสองถึงคูณห้านะครับได้หมดเลยนะ แล้วก็การได้หมุดก็คุณก็ดู เอ็กซ์ พี เอาละกันนะครับก็ tier สี่ถึง tier ห้าก็สองร้อยห้าสิบ tier หก สามร้อยห้าสิบ tier เจ็ด สี่ร้อย tier แปด สี่ร้อยห้าสิบ tier เก้า ห้าร้อยและ tier สิบ ห้าร้อยห้าสิบก็คือถ้าเกิดว่า เอ็กซ์ พี เราน้อยกว่านี้ก็จะไม่นับนะครับแล้วก็จะเสียคูณสองไปฟรีเลยนะเพราะฉะนั้นก็เล่นให้มาดีๆหน่อยนะครับไม่ใช่วิ่งไปโยนนะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเหรียญ M นะครับแต่ M นี้ไม่อันเนี้ยที่เอามาแลกข้างล่างนะครับเป็นกล่องเนี่ยก็จะมี สอง เอ็ม สอง เอ็ม สี่ เอ็ม รวมกันเป็น แปด เอ็ม นะครับซึ่งไอเหรียญพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถหาได้จากการเล่นได้รถถัง M ของคนของคันอื่นนะครับเราจะได้ตราเหรียญ M เนี้ยก็ต่อเมื่อเราได้ทำการได้ ได้เหรียญ M ใน Cromwell B นะครับ ซึ่งก็การเล่น Cromwell B ให้ได้ M ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย คงจะต้องเล่นชำนาญมากๆ ต้องเล่นช่ำมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่สามารถได้เหรียญ M ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอเหรียญ M ด้านล่างก็ต้องทิ้งไปเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันคือช่วงนี้มันคนจะได้เริ่มได้ Cromwell B กันแล้วนะ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะได้คันนี้เรียบร้อยนะครับ Cromwell B นะ แล้วก็จะก็จะเซิร์ฟก็จะมี Cromwell B นะครับ เพราะฉะนั้นการได้เหรียญ M นี่ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะเก่งจริงๆ ก็อีเวนต์ตัวนี้จะอยู่ทั้งหมด สิบ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่สองนะครับ ก็เงื่อนไขได้บอกไปแล้วเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ครบนะอ่ะของรางวัลมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยคือเป็นบัญชีพรีเมียมหนึ่งวันนะครับ เวลหนึ่งนะ เวลสองก็จะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรถถัง tier หก นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถถัง tier หกเลยนะ แต่ก็จะมีวันจำกัดนะครับ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นฟรี เอ็กซ์ พี นะครับ ประสบการณ์อิสระนะครับ สาม สามพัน นะครับ อันที่สี่นะครับก็จะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ tier เจ็ดนะครับ tier ห้านะครับก็จะเป็น หนึ่งแสน เครดิตนะครับ tier หกก็จะเป็นลดส่วนลดนะครับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ tier แปดนะครับ ส่วนเวลเจ็ดก็จะเป็น ห้าพัน ฟรี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็อันที่แปดก็จะเป็นส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ tier เก้า ส่วน tier เก้าก็จะเป็น Cromwell B นะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็น tier สิบนะครับ ก็จะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ tier สิบนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า รางวัลอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญคือสิ่งที่ดีที่สุดคืออันนี้ครับบัตรประกาศนียบัตรวิจัยรถถังเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่สิบ วัน ซึ่งถือว่านี่ดีมากๆเลยนะครับ ดีสุดๆเลยล่ะอันเนี้ย ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ การวิจัย tier สิบนี่มันต้องใช้อย่างน้อยก็คือสัก สองแสน ใน เอ็กซ์ พี เพราะฉะนั้นถ้าเราลดไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือแค่จากจาก สองแสน ก็จะเหลือแค่แสนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะเสียน้อยมากๆนะครับ เสียฟรี เอ็กซ์ พี น้อยมากนะ อ่ะพูดแค่นี้เลยละกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่อีกไม่นานนั่นเองนะ โอเค อันนี้เป็นรูปร่างของ Cromwell B นะครับ ที่ไปกดมาเรียบร้อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปค Cromwell B กันก่อนดีกว่านะครับ อุปกรณ์ตามนี้ยังไม่ได้บวกเลือดนะ เป็น stat แบบไม่บวกเลือดนะครับ เลือด Cromwell B ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ เกราะป้อมปืน เจ็ดหก หกสี่ห้าเก้า ตัวถัง หกสี่สี่สาม แล้วก็ สามสิบสอง อันนี้ปกติของ tier ต่ำนะครับ ตัวนี้ปกติเลยนะ ซ่อนพรางปกตินะ ปืนติดเป็นที่ปืน top เป็นที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร แล้วก็ เวลาเล็งนะครับ เวลาโหลดอยู่ที่ สี่จุดแปดหก วินาทีก็เกือบ ห้า วินะครับ ก็โอเค ไม่ได้แย่นะ เจาะเกราะก็กลางๆ มุมมุมเงยนะ มุมเงย ยี่สิบ มุมกดลบ สิบสาม ถือว่าสุดยอดมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยแคมป์ยิงหรอก จะวิ่งยิงแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คันนี้วิ่งยิงเพราะว่าการอัตราการเคลื่อนตัวนี่เร็วมากนะครับ เดินหน้าเร็วสูงสุด หกสิบสี่ ถอยหลัง ยี่สิบ เฉลี่ย สี่สิบสาม นะครับ กำลังเครื่องยนต์ เจ็ดร้ ร้อยหกสิบเจ็ด นี่ tier หกนะ เครื่องยนต์นะแตะเจ็ดร้อยเกินเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ก็เร็วมากแล้วนะครับ ถ้าเราเทียบน้ำหนักต่อตันแล้วนะถือว่าเร็วมากๆเลยคันนี้นะครับพลิ้วสุดนะอัตราการหมุนตัวอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้าสี่ ต่อ องศาต่อวินาทีก็ เจ๋งแจ๋วใช้ได้นะครับ แล้วก็ลุยได้ทุกพื้นผิวนะ เคมดูลายพรางกันก่อนดีกว่านะครับลายพรางของตัวมันแท้ๆเลยนะนี่คือลายพรางของ Cromwell B อันนี้คือลายพรางของ Cromwell B แท้ๆนะครับ ก็จะดู ก็เหมือน Cromwell เลยครับ stat ตัวนี้เหมือน Cromwell ทุกประการเลยนะครับยกเว้นการเล็งปืนนะครับตัวคันนี้จะดีกว่านะครับคันนี้จะดีกว่านิดนึงจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่น Cromwell ปกตินะครับ Cromwell tier หก ของสหราชอาณาจักรในสายวิจัย แล้วมาเล่นคันนี้ก็ไม่ผิดแปลกครับคันนี้เล่นได้เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแต่ก็จะเก็บตังค์ได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะ แล้วก็นี่จะเป็นลายพรางตำนานนะจะเป็น Cromwell B Berlin นะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มมามัน ไม่ ก็ไม่ได้มีอะไร เพิ่มมาไม่ค่อยแบบมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็ลายพรางนี้ราคาสามร้อยนะครับถ้าเราไปเล่น Cromwell มาตาหนึ่งเราก็จะได้ก่อนจะขึ้นไหมซื้อลายพรางในราคาสามร้อยทองนะครับก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะเรามาดูที่ชุดปัจจัยกันนะครับตัวนี้ก็จะมีอะดรีนาลีนกับเร่งเครื่องครับอะดรีนาลีนไปนะครับส่วนยุทธภัณฑ์ผมก็จะใส่เป็นเน้นเร่งเครื่องมากกว่านะครับใส่ถังแดงไปสองใส่ถังเชื้อเพลิงไปสองถังนะครับกระสุนก็จะมี เอ พี เอ พี ซี อาร์ แล้วก็ เอช อี นะครับ เอช อี ก็เจาะไม่ดีเท่าไหร่ก็เอาไปแค่นี้แล้วกันนะครับ เอ พี สามสิบ เอ พี ซี อาร์ ยี่สิบสี่ แล้วก็ เอ พี สิบ นัดนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้ผมยอมใส่หกช่องเลยแล้วกันนะอาจจะเป็นโหลดไว ป้องกันตัวถังนะครับป้องกันรถนะมองไกลเล็งไวเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความเร็ว นะครับก็จะใส่แค่นี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ หืม เอ็ม ที ห้า เวลห้าสิบโอ้ โอเคเราไปเล่นลายนี้กันนะครับก็ step Cromwell B ง่ายๆก็คือว่าอย่าอยู่นิ่งๆก็พอนะครับก็คือพูดง่ายๆคืออย่าอยู่นิ่งๆแหละ ไม่ได้เลยเลยครับ ห้ามอยู่นิ่งๆนะ เพราะว่าความเร็ว Cromwell B ถือว่าเร็วมากๆเลยนะพูดเป็นเล่นไป แล้วก็สแปมไปครับพยายามอย่าขึ้นสูงมากเกินไปแล้วก็ไม่อยู่ต่ำเกินไป อย่างนี้ แล้วก็พีขึ้นพีลงนะครับ แล้วก็อย่าโดนยิงให้มาก แล้วก็เข้าช่วยทีมสม่ำเสมอนะตัวเรามันเป็นตัวที่เคลื่อนที่ได้ไวมากนะเพราะฉะนั้นเราสามารถ support ได้ได้เยอะมากๆได้เร็วมากๆเลยนะครับ ผมจะแล้วก็ผมก็จะไม่โผล่ตัวเยอะเกินไปนะครับ ก็เล่นแนว step medium ทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ก็จะเป็น medium ที่ดีกว่าประมาณหนึ่งก็คือว่ารถถังเราเนี่ยความคล่องตัวนี่สูงมากนะครับ ส่วน damage อาจจะไม่ damage มันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าคือมันเป็นสายสารัฐอาณาจักรครับ เพราะฉะนั้นการ repeat fire นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะ แล้วผมก็ยิงไม่โดนหลายนัดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้ยขอโทษเพื่อน อ่ะ จะไป ตอนนี้เชอร์ชิล ไม่เข้า อืม อุ้ย กากอย <laughs> ยังเจ็บอะ ยิงไปแล้วยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ของเบบีศัตรูมาเว้ย โอ้โห เขายิงพลาดละ รถยนต์ไฟไหม้ ไฟไหม้ง่ายนะครับตอนนี้ โอ้ โอ้ มันเละขนาดเนี้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> คุณดูคนคุณภาพภาพ โอเค กลับไปเดิมเดิมนะครับ เมื่อกี้ภาพมันระเบิดมากนะ คอมคงจะ เก่าเกินไปแล้วนะครับ จะอยู่กดเข้ามานี่ภาพเบลอ ปิ้วอ๋อยัง นี่คือ Cromwell Football นะครับ เป็นอีกลายพรางหนึ่ง แต่ไม่ใช่ Cromwell B นะ Enemy armor is hit. แมว เยอะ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  โอ้ย โอ้ มาดี <laughs> snapshot เอานะครับ snapshot สนุก เดี๋ยวตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ยังไม่ขึ้นนะ ให้เพื่อนไปเก็บเอเจนต์ไป อยู่ตรงนี้ เพลียวๆ โอ้ เพื่อนถอยมาได้ไหมอ่ะ ขอยิงบ้าง แป๊ว ริโคเช เรายิงไม่เข้านะ ไม่ยิงไม่เข้า ยิงเด้ง อ่า ยิงเข้าแล้ว แล้วเขาก็ถอยนะ เอ้ย อันแน่ อัน เอ้ย หลบหลบ ริโคเช กระสุนเด้งออก เอ่อ เอาไงดี เราต้อง เราต้องการคนช่วยดันครับตอนนี้ งั้นเราดันเองเลยแล้วกันนะครับ เราจะไม่ ไม่แคร์ละ เราต้องรีบดันละ เออแล้วก็กดอะดรีนาลีนนะครับ เพราะว่า Panzer เอ วี เอส โหลดเร็วกว่าเรานะครับ นี่ Reloading อืม Enemy armor is damage โหลดพลาดก็กลับลงรถไปนะครับ อืม สุดยอดมาก อุ้ยไคลอส โอ้ my god โอ้ เลือดทีมมาเยอะมากเลยนะครับ จัดการ Cromwell B ก่อนนะ เอา งั้นเราไล่ Cromwell B แล้วกันนะครับ ไล่เลยจ้ะ สวย ไคลอสเลือด หนึ่งพัน เลือดเต็มซะด้วย เพื่อนตายไปแล้วนะครับ เหลือเราคันเดียวซะงั้นเลย เอ่อ เอาไปโชกจุก โอ้ยยิงไม่โดน เอ้ยอ่า เฮ้ยเราเจอ Hellcat skin Legendary นะครับ ก็ต้อง รัก Hellcat มากระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถึงจะต้องซื้อลายพรางนี้มาเล่นนะ ก็จะ โอ้ย ตอนนี้ข้อเสียก็คือปืนเหมือนกันนะ ถึงปืนมันจะโหลดไวแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่คือปืนเป้ามันบานครับ เราต้องใช้ระยะเวลาในการเล็งค่อนข้างนานเลย มาเหนือมาก คนคนนี้เข้ามาเหนือจริง อันนี้เราโดนลุม สามทางอย่างนี้ เพื่อนจัดการไปแล้วนะครับ ที ดี ถ้ายังไม่เจอ ที ดี นะ แต่เห็น เค วี ทู มาละ อันนี้เราต้องรอทีม move นะครับ ไม่งั้นเราต้อง move หนีก่อนนะ อันตอนคือตอนนี้ที่เราอยู่นี่อันตรายมากแล้วนะ เดี๋ยวรอ เค วี ทู เข้ามาก่อน เค วี ทู มาหรือยัง เอา มาจากไหนกัน ตอนนี้ดิกแม็กขึ้นมาแถวหน้าเลยนะ อันตรายมากเลยเนี่ย โอ้ยเล่นตรงนี้ว่ะ ตอนนี้เราเสียเปรียบนะ ถ้าถ้าเล่นตรงนี้เราเสียเปรียบมากเลย งั้นเราต้องเข้านะครับ สวยที่เพื่อน support เนี่ย จัดเลย แล้วเราก็ต้องบวกกับ เอส ที แอล วี ด้วยนะ บวกสองตัวเลยอะ โอเค ถอย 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 แล้วก็ ตัวนี้ไม่น่ายิงได้นะ damage เราถึงไหมเนี่ย สวยได้ทีมอย่างนี้นี่ ได้อยู่ เออ เอ้ย เก็บไปคัน เดี๋ยวแคท Excel Seller ไหวไหม อืม เอ้ย ทีดี ทีดีเก็บดีๆอ่ะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในด่านที่เหลี่ยมมากเช่นเดียวกันครับ เหลี่ยมเยอะด้วยด่านนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ก็รถถังคันนี้ผม no comment ละกันนะครับ ให้คุณไปตัดสินใจเอาเองว่ารถถังคันนี้มันดีไม่ดีนะครับ เรื่องการหาเงินดีไหม ก็มันก็งั้นๆนะ เพราะมันเป็น tier หกเนาะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่มันก็มันก็เล่นได้นั่นแหละนะ แต่สำหรับผมคือรถถังคันนี้ผม อ่า ผมให้ในเชิงลบเป็นก่อนละกันนะครับ ก็คือยังไม่ดีพอนะ อืม ผมยังให้เชิงลบอยู่นะ เพราะว่าหลังจากที่ผมเล่นมานะครับ ก็ผมคิดว่าที่ผมอัดทั้งหมดเนี่ย ฟุตที่ผมอัดทั้งหมดผมจะลงในคลิปนี้ให้หมดเลยนะ อืม พูดปั๊บจะตายแหละ ทีมก็ไม่มานะครับ ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ การเล่นแบบนี้ก็จะลำบากมากพอตัวเลยล่ะ เต็มเลย อันนี้ก็ให้ผู้คุณไปคิดเอาเองว่ามันดีไม่ดีนะครับ ผมจะ no comment สำหรับคนนี้แล้วกัน แต่ผมจะคิดลบไปก่อนนะครับ ให้ให้ประเมินประเมินคันนี้เป็นเชิงลบไปก่อน นะ ส่วนว่าคุณจะคิดยังไงว่ามันดีหรือไม่ดีก็อันนี้แล้วแต่ผู้คุณคิดเอานะครับ ผมจะไม่ประเมินนะ แต่ให้เชิงลบไปก่อนนะอ่ะครับผมให้เชิงลบไปก่อน ถ้าแบบถ้าคะแนนพื้นฐานมีห้า ผมก็ให้สี่นะครับ ไม่ได้ให้ไม่ไม่ให้เยอะ เพราะว่ามันก็ยัง คือถึงสเปคมันจะดีแต่มันเป็น tier หกนะ มันเป็น tier ที่ต่ำ มันก็เลยแบบ อืม โดนสวนมาแล้วก็จะตายแหละ สแปมไป Cromwell B Cromwell B ตอนนี้ ฮึบ ไปดีลีน ช่วยเพื่อนก่อน อ้าวเรียบร้อยเลย ช่วยไม่ทัน แล้วนี่มีจูโตะ อ๋อ บืนบืน บืนบืน ไม่บืนบืน วิ่งเร็ว เอาเร็วนี้แล้วกันนะ อันตรายแล้วไปแล้ว เจอกัน ก็ถ้าเรา วิ่งยิงก็ โอ้โอ โอ้โอ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็สำหรับ Cromwell B นะครับ ก็จะพอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คารถถังคันนี้อ่ะผมให้ดู win rate แล้วกันนะ win rate ก็ตอนนี้ก็เล่นไปแปดตาชัยชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนการเก็บตังค์อ่ะเอาตาที่ที่ผมชนะแล้วกันนะ ตาที่ชนะมาตาเมื่อกี้ นะฮะก็จะได้ทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน นะครับ เอ่อเขาเป็นเครดิตเพียวๆนะครับ เครดิตเพียวที่ได้มาก็คือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ที่มีบัญชีพิเศษ แล้วก็ได้แค่ สามหมื่น ในบัญชีปกตินะครับ ก็อันนี้มันมีบวกเป็นตัวเลขเงินสีม่วงด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ตอนหนึ่งตา นะครับ และส่วนตาที่แพ้เอาตาที่แพ้แบบ ยับยับเลยแล้วกันเป็นตานี้ก็ได้นะครับ ตานี้ก็ได้มาอยู่ที่ สามหมื่น ซึ่งเงินจริงๆได้แค่ สองหมื่น ครับ แล้วก็ตัวเร่งแค่นี้นะ อันนี้คือไม่ได้มีบวกเหรียญนะ ถ้ามีบวกเหรียญก็จะได้ตังค์เพิ่มไปอีกนะครับ ประมาณนี้ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น สี่หมื่น ว่าไป นะครับ ซึ่งก็จะสามารถประหยัดได้กว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาอะดรีนาลีนไปถึงจะเอาไปแต่ไม่กดใช้นะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนก็จะได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็ยุทโธภัณฑ์ก็ไม่เอาไปสักชิ้น กระสุนก็จะเอา เอ พี ไปเยอะ เอ พี ซี อาร์ ก็เอาออกไปนะครับ อุปกรณ์ก็ปลดแค่เหมือนปลดแค่สามช่องประมาณนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเคก็สำหรับคันนี้ก็ อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับ ผมก็ยังประเมินให้เชิงลบเหมือนเดิม แต่ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ช่วงนี้มันก็ยังมีอีเวนต์อยู่ แต่หลังจากที่คลิปลงก็น่าจะเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็ใครได้มาก็ก็ถือว่าก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันคันนี้มันก็ไม่ได้เป็นคันที่มันเก็บได้ดีขนาดนั้น นะ โอเค ก็เอาไว้เจอกันในรถถังคันหน้าครับ สวัสดีครับ อ่ามีเรื่องหนึ่งนะครับ ก็วันที่ผมทำการอัดนะครับ เขาจะแจก เคนินะครับ ซึ่งไอเคนิเนี่ยมันเป็น tier สามนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้เคนิแล้วคูณห้าในการฟาร์มนี่ อ่าถ้าเกิดแบบดองอีเวนต์ไปวันท้ายๆเนี่ยเรามาเล่นเคนินี่ไม่ใช่นะครับจะบอกไว้ก่อนนะว่าเคนิมันเป็น tier สามนะครับ แต่ tier ที่เขาเป็นอ่า minimum ที่สุดสำหรับอีเวนต์นี้คือ tier สี่นะครับ เพราะฉะนั้นเคนิที่ให้มาพร้อมกับลายพรางไออันนี้ก็ไม่ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้เป็นเป็นแค่รถแจกฟรีเท่านั้นนะครับเอามาเก็บในคลังเฉยๆนะ ไม่ได้มีผลอะไรต่ออีเวนต์นะครับตรงนี้นะ ซึ่งแม้ที่เขาจะให้มาเป็นคูณห้า คูณห้าที่แทบจะไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเคนิมาสิบอันนะครับ ก็เอามาทำไมก็ไม่รู้นะเก็บไว้ประดับละกันนะครับ แล้วก็ใช้ได้กับเคนิตัวเดียวด้วยนะครับ โอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจริงๆละโอเค